อันนี้มีการทำงานบินไปแล้วด้วยใช่ไหมคะแล้วผลตอบรับเป็นไง
ครับ ใช่ครับเราบิน ดีครับก็ตอนนี้เราบินได้ประมาณสักเกือบ2 เดือนได้แล้วนะครับก็ ผู้โดยสารก็ตอบรับดีมากครับทั้งตัวที่เป็นผู้โดยสารที่เป็นคนเบตงโดยคนที่อยู่ในเบตงอะนะครับแล้วก็ผู้นักท่องเที่ยวต่างๆก็เริ่มที่จะเข้ามาบินกับเรามากขึ้นนะครับ
ค่ะ อืม
สิ่งที่ยากตอนนี้ก็คือว่า ช่องทางการเรียนช่องทางการประชาสัมพันธ์นะครับเราก็ต้องเร่งประชาสัมพันธ์ให้เร็วที่สุดนะครับแล้วก็ให้เกิดการรับรู้การเรียนรู้แล้วก็เกิดความรู้สึกว่าอยากจะเดินทางด้วยเครื่องบินนะครับด้วยความที่ประมาณ40 45 40 นาที45 นาทีเนาะถ้าเทียบกับการเดินทางด้วยรถยนต์ของเบตงก็4 ชั่วโมงครึ่งนะครับมันต่างกันมหาศาล นะครับ แล้วก็ราคาตอนนี้เราได้รับการสนับสนุนนะครับจากทททด้วยนะครับซึ่งในโปรโมชั่นที่ตามที่เห็นนะครับก็ตอนนี้เหลือโอ้ผมว่าราคานี้ไม่น่าจะมีอีกแล้วครับต้องรีบๆกลับต้องรีบๆมาบินกับเราครับ
อืมค่ะส่วนใหญ่ลูกค้าที่เป็นนักท่องเที่ยวนี้เป็นจากที่ไหนยังไงคะจากต่าง
มีครับตอนนี้ยังเป็นลูกค้าในประเทศซะเป็นส่วนใหญ่นะครับแล้วก็มีต่างชาติที่อยู่ในเมืองไทยนะครับล่าสุดตามที่ถ้าเกิดเราดูใน TikTok นะครับ มีผู้โดยมีลูกค้า จากที่เดี๋ยวนะ
ค่ะ
จากนั้นนะครับเขาก็ จากน่านมานะครับก็มาเที่ยวพักผ่อนนะครับก็มีต่างชาติก็ถ้าเห็นใน TikTok ก็จะรู้ว่าต่างชาติเองเขาก็บอกว่าเรื่องการเดินทางด้วยเครื่องบินลักษณะแบบนี้ในต่างประเทศก็เป็นเรื่องธรรมดามากครับ
อืมค่ะ
ปลอดภัยครับปลอดภัย
ค่ะแล้วเรื่องเที่ยวบินนี้มียังไงบ้างคะ
ก็ตอนนี้เราบินศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับใบแรกก็9 โมงแล้วก็เรากลับออกจากเบตงประมาณบ่าย 3ครับก็หมายความว่าก็ต่อเครื่องจากสายการบินตั้งแต่แอร์เอเชีย ไลออนแอร์เวียตเจ็ตนะครับก็ลงที่หาดใหญ่นะครับหรือว่าของการบินไทยเองลงที่หาดใหญ่เสร็จแล้วเราก็ต่อเครื่องของเราเข้าเบตงได้เลยครับ
เรามีความรู้สึกว่าเราทำไมถึงอยากที่จะมาเปิดสายการบินตรงนี้
ก็ตัว CEO ของเราอะนะครับคุณธานีแกก็ มีความตั้งใจนะครับแกไปเห็นที่ฮาวายมาแล้วแกก็มองว่า สนามบินรองตลาดที่เป็นตลาดรองที่ไม่ใช่สนามบินหลักนะครับเราคิดว่าเราอยากเชื่อมต่อสนามบินเล็กสนามบินในภูมิภาคนะครับเข้าสู่สนามบินที่เป็นส่วนกลางนะครับเราก็อยากสนับสนุนให้เกิดการเดินทางในส่วนของสนามบินเล็กๆนะครับเข้าสู่หัวเมืองหลักใหญ่ๆครับซึ่งปัจจุบัน ไม่มีสายการบินไหนเลยที่ลงมาบินใน sector ในช่วงนี้ครับแล้วเราก็ได้รับการสนับสนุนจากทททก็ดี CAT ก็ดีนะครับ GAT GAT ก็ท่านก็ให้ความกรุณานะครับก็พยายามสนับสนุนให้เราบินใน เมืองรองที่เป็นเมืองของกรมท่านะครับก็คิดว่าน่าจะดีครับในอนาคต
แล้วในเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจนี่ช่วยได้มากน้อยแค่ไหนยังไงบ้าง
โอ้ก็แน่นอนครับเนาะสายเครื่องบินก็คือเป็น feeder นะครับก็ต้องก็เชื่อมเศรษฐกิจแน่นอนนะครับตอนนี้อย่างที่เราหลังจากโควิดที่ผ่านมานะครับมันก็ ต้องอย่างที่เรารู้ๆกันนะครับดูตามสื่อตามหรือว่าทุกคนก็ได้รับ รู้สึกนะครับกับผลกระทบจากโควิดนะครับเราเชื่อว่าตอนนี้สิ่งที่เราช่วยกันได้ตอนนี้นะครับก็คือเราอยากให้คนไทยเริ่มมาเที่ยวเช่นเราเริ่มต้นจากลองเที่ยวเบตงก่อนไหมนะครับผมคิดว่าเบตงดีมากครับลองไปเที่ยวกันผมอยากให้ทุกคนไปเที่ยวนะครับ ผมไปเที่ยวมาแล้วผมยังชอบเลยครับ
ประทับใจไหมคะ
ประทับใจมากครับแล้วก็คนเบตงเป็นคนที่น่ารักมากครับมีความเป็นหลากหลายทางวัฒนธรรมนะครับแล้วก็คนทุกคนในเบตงรู้จักกันหมดเลยครับผมเดินไปตรงนั้นอาเจกอาแปะก็เรียกเอาไปไหนไปไหนอะไรเงี้ยแกก็ทักทายกินอาหารอร่อยมากครับเบตงนี่ด้วยตัวผมขนาดนี้นะครับกิน2วัน3วันนี้ยังไม่หมดเลยครับร้านเยอะมากครับ แล้วทุกร้านนะครับเอาตั๋วเครื่องบินของเรานะครับ EzyAirlines ไปได้รับส่วนลด 10% 20% นะครับ ร้านค้าในเบตงช่วยอย่างมากๆครับ
ค่ะ
เขา support มากๆครับ
เชิญชวนนิดนึงนะคะให้คนมาสัมผัสพื้นที่ชายแดนใต้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ ก็ใน
ค่ะ
สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับเราอาจจะรู้สึกว่ามันอันตรายใช่ไหมครับแต่ในข้อเท็จจริงแล้วนะครับถ้าเราลองไปสัมผัสลองไปอยู่กับชุมชนเขาจริงๆลองไปอยู่กับคนในพื้นที่จริงๆนะครับเราจะเรียนรู้ว่า เขาอยู่กันอย่างแบบสงบสุขมากครับแล้วก็ทุกคนก็อยู่กันมีความเป็นพี่น้องมีความเป็นครอบครัวอย่างสูงมากครับอย่างโดยเฉพาะเบตงนะครับผมไปสัมผัสมาด้วยตัวผมเองเนี่ยผมบอกได้เลยว่ามันไม่ได้อันตรายเลยเลยครับ ดังนั้นผมยังอยากสนุกโดยเฉพาะสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับมาเที่ยวกันเยอะๆครับ
ค่ะนิดนึงค่ะอยากให้พี่ได้พูดถึงว่าเราเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยขับเคลื่อนในเรื่องของเศรษฐกิจแล้วก็ช่วยให้คนรู้จักชายแดนใต้มากขึ้นผ่านทางสายการบิน
ครับ ครับ ครับก็ EzyAirlines นะครับเราพยายามเชื่อมจุดจากเราใช้หาดใหญ่เป็น center นะครับแล้วเราก็พยายามเชื่อมอย่างสามจังหวัดชายแดนภาคใต้อนาคตเราคงไม่ได้บินแค่เบตงนะครับเราอาจจะมองจังหวัดอื่นใน3จังหวัดมากขึ้นแล้วก็อาจจะมี เพิ่มไปถึงภูเก็ตสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชแล้วก็กระบี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับในเราก็จะเน้นทางใต้เป็นหลักก่อนนะครับแล้วก็อาจจะข้ามไปถึงหัวหินแล้วก็เปิดไปเมืองอื่นๆต่อไปนะครับแต่ว่าในเบื้องต้นเนี่ยเราอยากเปิดพื้นที่ของ3จังหวัดชายแดนภาคใต้ครับให้เศรษฐกิจกลับมาดีดีดีเหมือนเดิมครับ ต้องช่วยกัน EzyAirlines คนเดียวคงทำอะไรไม่ได้ครับต้องช่วยกันครับ
อ่ะ อันนี้เพิ่มเติมครับ
ครับ
อยากให้พูดถึงสร้างความมั่นใจให้ลูกค้าที่กำลังจะเดินทาง
ครับ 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 อ๋อได้ครับก็ เครื่องบินที่เราเห็นนะครับก็เป็นจริงอยู่ความรู้สึกของคนนะครับก็ทั่วไปเคยบินเครื่องบินเจ็ตเครื่องบินใบพัดสองเครื่องยนต์นะครับทำไมถึงบินตัวนี้แล้วมันปลอดภัย ผมบอกได้เลยว่า ไม่มีอะไรปลอดภัยกว่านี้อีกแล้วนะครับเพราะว่าเครื่องบินเราใหม่มากครับจากสหรัฐอเมริกาจากเซสนาเลยนะครับดังนั้น ตัวเนี้ยการ เราได้ผ่านมาตรฐานของ CA สำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยนะครับท่านได้ certify แล้วว่าเราได้รับมาตรฐานแล้วเราก็ปลอดภัยนะครับแล้วก็ด้วยตัวผมเองผมก็เป็นกัปตันของเครื่องนี้ด้วยนะครับนั้นผมให้ความมั่นใจได้เลยว่า ผมให้สัมภาษณ์เองแล้วผมก็บินเองด้วยนะครับผมให้ความมั่นใจได้ว่า ถ้าผมปลอดภัย แน่นอน ผู้โดยสารทุกคนก็ต้องปลอดภัยจริงไหมครับดังนั้น ก็มาบินกับเราครับ แล้วเราเจอกันบนฟ้าครับ
เริ่มเลยนะคะ สำหรับก้อยนะคะ ก้อยกรกฎค่ะ เป็นนักบินของ EzyAirlines บางคนอาจจะเห็นก้อยในภาพลักษณ์ของนักแสดง แต่ตอนนี้ก็มาเป็นนักบินของ Easy แล้วนะคะ เพื่อที่จะให้ทุกคนมั่นใจ ในความปลอดภัยของเครื่องเราเนาะ บางคนมีคำถามเยอะมากเลยค่ะว่าเครื่องบินของเราค่อนข้างเล็กแล้วปลอดภัยไหมเป็นยังไง ปลอดภัยมั่นใจ 100%ก้อยเป็นนักบินเอง ตรวจเช็คเครื่องเองค่ะ มีความละเอียดรอบคอบอย่างมากๆ ทีมช่างเราก็เป็น professional กัปตันของเราเองก็เหมือนกันค่ะ เป็นกัปตันที่มากประสบการณ์ด้วยตัวของก้อยเอง ก้อยก็มีประสบการณ์การบินเครื่องนี้มาถึง 5 ปีแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครจะโดยสารเครื่องบินของเราโดยสาร EzyAirlines ของเรามั่นใจได้เลยค่ะ ปลอดภัย 100%แล้วก็บินนิ่มมากค่ะ ก็สำหรับก้อยนะคะ บินเครื่องนี้มา 5 ปีแล้วค่ะ แล้วก็ได้บิน flight แรกเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนาะกับ EzyAirlines บินเส้นทางหาดใหญ่เบตงนี่แหละค่ะ ประทับใจมากแล้วก็วิวบนเครื่องสวยมากๆค่ะ ก้อยมีแอบลงในเฟซของก้อยแล้วก็ TikTok ก้อย IG ก้อยลงภาพวิวตอนก้อยไปบินทุกครั้งเลย เราจะเห็นภาพป่าฮาลาบาลา ภาพ ก้อยไม่แน่ใจว่าต้องถามคนหาดใหญ่เบตงที่เป็นแม่น้ำเป็นสีฟ้าๆค่ะ เป็นเขื่อนเลยสักอย่างหนึ่งใช่ไหมคะเขื่อนบางลางสวยแบบสีเขียวสวยมาก แล้วก็จะมีภาพสายน้ำที่ตัดกันจะเป็นเหมือนเป็นสองสีค่ะ คือก้อยขึ้นไปครั้งแรกประทับใจแล้วก็เห็นเมฆเห็นหมอกตัดกับสีขาวสีเขียว คือดีมากๆค่ะ จะเป็นวิวที่ผู้โดยสารของเราจะได้เห็นวิวสวยๆแบบนี้ ผ่านหน้าจอเครื่องบินเหมือนเป็นวิวเดียวกับที่นักบินของเราได้เห็นเลยค่ะ
บริษัทครับขณะนี้ทางด้านซ้ายมือของเรานะครับก็คือจะเป็น นายเวงครับตัวสกายวอล์กนะครับอยู่ทางด้านซ้ายมือบนยอดเขา ที่เรากำลังจะบินผ่านณตอนนี้ครับ แล้วก็วันนี้จะเป็นวันที่สภาพอากาศ ดีนะครับ ที่สุดในรอบสัปดาห์ที่เราบินมานะครับก็ เลยดื่มด่ำกับบรรยากาศ